โอเคครับ สวัสดีครับ บริษัท A.S.P. Controller System นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ ปั๊มมิตซูนะครับ อ่าเป็น ปั๊มขนาด สาม แรงม้านะครับ แล้วก็ ใช้ไฟระบบ สาม เฟสนะครับ หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับผม จะเห็นว่ามี สอง ตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ย มีความแตกต่างกันยังไง มี สอง ตัวนะครับ ความแตกต่างมันแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับผมว่าวิธีการดูตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็การเอาไปใช้งานเนี่ย เราเหมาะในการเอาไปใช้ประเภทไหนนะครับ ในใช้ในการ ดูดน้ำส่งใกล้ส่งไกลส่งสูง นะครับดูดลึกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะสอนกันในในวันนี้นะครับผมว่าวิธีการไปเลือกซื้อปั๊มเนี่ย เราจะซื้อยังไงนะผม แล้วก็ของเราเองนะครับมิตซูตัวนี้เนี่ยก็คือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของตัวปั๊มมิตซูอยู่แล้วด้วยนะครับ เราก็จะมาให้ความรู้กันในเนื่องจากบางครั้งลูกค้าโทรมาถามนะครับ ว่าต้องการ ใช้ปั๊มนะครับ ดูดไปตรงนู้นตรงนี้อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะแนะนำว่าใช้รุ่นไหนนะครับผม ว่าเหมาะในการเอาไปใช้นะครับ บางคนซื้อไป นะครับ อาจจะซื้อผิดนะครับไปซื้อที่อื่นมาแล้วไปซื้อผิดมาเนี่ย มันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ บางทีส่ง ได้ไม่ไกลนะครับ แต่สปริงเกอร์เราอยู่ไกลอะไรประมาณนี้ ส่งได้น้อยมีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ อย่างที่บอก นะครับ เนื่องจากบางคนก็ไม่มีความรู้นะครับ ก็ไปซื้อ ตามร้านเองอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็บางครั้งคนแนะนำก็อาจจะไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ นะครับ ไม่ค่อยมีทักษะในเรื่องของการเอาไปใช้งานหรือประสบการณ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยรู้ในเรื่องของการ เลือกปั๊มนะครับ ว่าควรจะใช้แบบไหนดีนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำกันนะครับว่า ปั๊มสองตัวนี้นะครับ หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างนะครับ มันต่างกันที่อะไร แล้วก็ลักษณะการเอาไปใช้งาน เป็นแบบไหน นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่หนึ่งกันก่อน นะครับ ตัวนี้ที่เขียนเอาไว้นะครับผมรุ่น นะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู ซี เอ็ม นะครับ ขีดสองสองศูนย์ห้า เอส ที สาม เอช พี ตัวนี้ก็คือสามแรงม้านะครับ วิธีการดูนะครับสามแรงม้าปุ๊บเนี่ย ด้านล่างตัวนี้เขาก็จะเขียนเอาไว้ว่า สาม แล้วก็จะมี Q ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ว่าเป็นสามเฟสนะครับผมสามเฟสตัวนี้เนี่ย ถ้าเราใช้ก็คือสามร้อยแปดสิบโวลต์ขีด นะครับสี่ร้อยสิบห้าโวลต์นะครับ แรงดันที่เราจะใช้กับสามเฟสตัวนี้นะครับผม ก็จะใช้ที่ตัวนี้นั่นเองนะครับ ไอ พี ตัวนี้ก็คือเป็นสเปคกันน้ำของเขานะครับผม กันน้ำ ในแนว ไม่ใช่การฉีดนะเป็นการ น้ำปกติฝนตกอะไรพวกนี้สามารถ กันได้แต่ว่าไม่ใช่เอาน้ำไปฉีดใส่เข้าไป ในกล่องหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นสเปคของเขา ตัวนี้นะครับสองคูณสองนิ้วก็คือ ท่อเข้าและออกนะครับดูดและส่งเนี่ยก็คือเป็นสองนิ้วนะครับตัวนี้ ดูดและส่งสองนิ้วนะครับ เมื่อดูดและส่งสองนิ้วตัวนี้เนี่ย มันจะ ได้กำลังส่งสูงนะครับซึ่งตัวนี้ตามสเปคแล้วนะครับสามารถส่งได้ โดยประมาณ สามสิบ นะครับ สูงมากกว่าสามสิบนะครับเฮดของเขานะครับ ก็ได้ประมาณสามร้อยเมตรหรืออะไรพวกนี้โดยประมาณนะครับ ก็ต้องดู nameplate อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เมื่อเราต้องการเอาไปใช้กับสปริงเกอร์ส่งไกลๆนะครับ เราก็ต้องใช้รุ่นที่ มันให้น้ำ ปริมาณที่ เยอะแล้วก็ ส่งไกลได้ด้วย นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ข้างๆกัน นะครับสังเกตตัวนี้ให้ดีนะผมแล้วก็มาดูตัวที่อยู่ข้างๆตัวนี้ นะครับมันเหมือนกันทุกอย่างมันต่างกันที่อะไรนะครับมาดูตรงนี้ ก็สามแรงเหมือนกันถูกไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขนาดสามคูณสามนิ้วก็คือดูดนะครับด้านเข้าเป็นสามนิ้วแล้วก็ด้านออกเป็นสามนิ้วนะครับนอกนั้นเหมือนกันหมดใช้ไฟสามเฟสสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ กันน้ำ ไอ พี ห้าสิบห้านะครับผม ตัวนี้นะครับที่เราเห็นตัวนี้จะเป็นรุ่นหน้าแปลนนะครับของเราจะขายเฉพาะหน้าแปลนอย่างเดียวนะครับผมหน้าแปลน ถ้าลูกค้าไปซื้อและบางครั้งเนี่ย ถามราคามานะครับเราก็บอกไป บางครั้งลูกค้าเนี่ยเอาไปเทียบกับ ปั๊มที่เป็นเกลียวธรรมดาซึ่งตัวหน้าแปลนมันมันราคาแพงกว่าอยู่แล้วนะครับหน้าแปลนถ้าเกิดเห็นชัดๆก็แบบนี้หน้าแปลนตัวนี้เนี่ยมันมีน็อตสี่ตัว มันสามารถถอดได้ ตัวนี้ก็คือเป็นเกลียวนะครับด้านในเป็นเกลียวเกลียวก็คือตัวนี้นะครับเกลียวลักษณะประมาณนี้ เกลียวก็คือขันเข้าไปในท่อ กรณีถ้าเกิดเราต้องการ ซ่อมปั๊มหรือปั๊มเกิดมีปัญหาหรือว่าเราจะเปลี่ยนสายย้ายปั๊ม เราแค่ถอดหน้าแปลนนะครับกรณี เกิด มอเตอร์เราเกิดมีปัญหาช็อตหรืออะไรพวกนี้ เราไม่ต้องไปตัดท่อนะครับ หรือเราต้องการย้ายอะไรพวกนี้เราก็แค่ถอดหน้าแปลนแล้วก็สไลด์ปั๊มออกได้เลยนะครับหน้าแปลนด้านบนแล้วก็ด้าน ล่างตรงนี้ก็คือทั้งดูดและก็ส่งจะเป็นหน้าแปลนทั้งหมดนะครับ รุ่นที่เราขายจะเป็นหน้าแปลน ราคามันจะสูงกว่า แบบเกลียวธรรมดาที่ติดกับตัวปั๊มไปเลยกับหอยโข่งตัวนี้ไปเลยจะมีรุ่นเกลียวนะครับอันนั้นราคาถูกนะครับถ้ามีปัญหาทีนึงเนี่ยปั๊มเรามีปัญหาเราต้องตัดท่อเปลี่ยนท่อใหม่ทุกครั้งเลย ซึ่ง ในการตัดต่อท่อก็ไม่ง่ายเลย ในเรื่องของถ้าสมมติว่ามันเกิด fix ในระยะที่เราไม่สามารถที่จะขยับได้เลยอะไรแบบนี้ก็จะลำบากในเรื่องของ เกลียวนะครับผมเรื่องเกลียวธรรมดา แต่ถ้ารุ่นหน้าแปลนเรา สไลด์ออกได้เลย ถอดน็อตสี่ตัวนะครับ ทั้งดูดและส่งก็คือสไลด์ปั๊มถอยหลัง ยกไปซ่อมได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีหนึ่งนะครับ ข้อดีแล้ว แล้วก็ ปั๊มที่เราขายนะครับ อย่างที่บอกก็คือเป็น หน้าแปลนทั้งหมดตัวนี้เป็นสองนิ้วนะครับ ก็จะเป็นเกลียวสองนิ้ว ด้านในตัวนี้ก็เป็นท่อเกลียวสองนิ้ว ส่วนตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเป็นสามนิ้วนะครับสามนิ้วตัวนี้ เป็นมิตซูนะครับผม ก็คือเป็นยี่ห้อของมิตซูเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู head ตัวเล็กกันก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวสองนิ้วเดี๋ยวเราไปดู head ว่าสเปคของตัวนี้ดูดส่งยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ สเปคมันก็จะมีบอกอยู่นะผมก็คือตัวนี้ นะครับ สามารถที่จะ ส่งนะครับได้ ตั้งแต่ สิบเจ็ด เมตร จนถึง สามสิบสามจุดสาม เมตรนะครับ ประมาณนี้ดูดนะครับ สามสิบสองจุดสอง นะครับผม ก็จะเป็นระบบไฟสามเฟสนะครับ ขนาด สามแรงม้า เอช พี ตัวนี้คือแรงม้านะครับผม ถ้าเรียกเป็นกิโลวัตต์ก็ สองจุดสอง กิโลวัตต์นั่นเองกำลังที่เราได้น้ำนะครับ น้ำที่เราได้ก็คือ ห้าร้อย จนถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับ อันนี้คือ รุ่นที่เป็น สอง นิ้วนะครับ สอง นิ้วสังเกตว่าตัว head ตัวนี้นะครับ จะเยอะนะครับผมก็คือ สามสิบสาม ตัวนี้เนี่ยสำหรับส่งในพื้นที่ที่ ต้องการส่งไกลแต่น้ำไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่ามีกำลังส่งเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับในไฟบ้านเราทั่วไป กินกระแสเท่าไหร่นะครับ ก็คืออยู่ที่ตัวนี้นะครับ หกจุดสาม แอมป์ตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของ ปั๊ม นะครับสามเฟส สามแรงสองนิ้วนะครับผม โอเค เมื่อกี้เราดู nameplate ไปแล้วของตัวนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดู nameplate ของตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น สามนิ้วนะครับ สามแรงเข้าออกสามนิ้วนะครับผมเป็นไฟสามเฟสเหมือนกัน แล้วมาดู nameplate กันนะครับ nameplate ตัวนี้ นะครับ ถ้าเราไปดู นะครับ มาด้านนี้เดี๋ยวเรา ย้ายมาด้านนี้นะครับ เอ่อตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นนะครับ เดี๋ยวเราแกะถุงออกก่อนครับผม มันจะแตกต่างกันก็คือตัวนี้จะเป็น ท่อสามนิ้วนั่นเอง สามนิ้วมันจะได้ปริมาณน้ำที่เยอะ เป็น หนึ่งพัน ลิตรเลยนะผมเดี๋ยวเรา เปิดถุงออกมาจะได้เห็นชัดๆนะผม เปิดมาปุ๊บ นะครับเขาก็จะมี คู่มือให้ด้วยนะครับตัวนี้ ตอนนี้เราก็จะมาดู ตัว nameplate กันของตัวสามนิ้ว นะครับสามเฟสตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู ซี แอล ตัวนี้จะเป็นปริมาณน้ำที่เราต้องการใช้คือเยอะน้ำเยอะ แต่ไม่ต้องส่งไกลมาก ตัวนี้นะครับตัว ที แอล เอช ก็คืออยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด เมตรนะครับ Suction นะครับ of head ก็คืออยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด นั่นเองนะครับมีทั้งดูดและส่งก็อยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็คือปริมาณ น้ำที่เราได้นะครับลิตรต่อนาที ตัวนี้ได้ถึง สี่ร้อย นะครับ ถึง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาที อันนี้คือน้ำเยอะมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าลูกค้าดูดจากสระเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเกิดเราไปดูดจากถังเนี่ย ถังนี้ต้องเยอะมากนะครับ น้ำต้องเยอะแล้วก็หลายถังด้วย เพราะว่าปั๊มมันทำงานแป๊บเดียวนี้คือน้ำลดลงไปเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เอาไปใช้กับระบบสวน ทุเรียนอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ของลูกค้าไร่เยอะแค่ไหนนะครับจำนวนไร่ของสวนเราเนี่ยมันเยอะแค่ไหน ถ้าสมมุติว่า ไร่เรามันยาว พื้นที่เรายาวเราก็ใช้รุ่น ตัวนู้นที่เป็นสองนิ้วตัวนู้นนะครับ แล้วก็ส่งไกลๆ แต่เกิดว่าสวนเรา อยู่ในพื้นที่ไม่ไกลมากนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะในเรื่องของการเอาไปใช้ แล้วก็เราจะปกติเรา ทำตู้ control ด้วยนะครับทำตู้ control เราก็จะคำนวณจากตัวนี้นะครับคำนวณว่าปั๊มลูกค้าใช้ ขนาดเท่าไหร่อะไรพวกนี้เราก็ต้องเอาตู้ นะครับมา match กับตัวมอเตอร์ แล้วก็สามารถ control ตัวปั๊มได้ปลอดภัยนะครับ ดูต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผม สามร้อยแปดสิบโวลต์กินไฟอยู่ที่ หกจุดสาม เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเหมือนกันหมดนะครับสองโพก็คือสามเฟสนะครับ สองจุดสอง กิโลวัตต์เหมือนกัน นะครับ รอบก็คือ สองพันเก้าร้อย รอบ นะครับ แค่นี้เองในเรื่องของการเอาไปใช้ก็คือต้องดูนะครับ ปกติเราก็จะแนะนำไปตามหน้างานของลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ย เอาไปใช้งานกับระบบอะไร เป็นระบบสปริงเกอร์ ระบบ น้ำตกน้ำพุอะไรพวกนี้นะครับ ที่ต้องการปริมาณน้ำเยอะๆ หรือต้องการส่งไกลหรือว่า ขนาดแรงม้าเยอะๆอะไรพวกนี้เราก็ออกแบบได้หรือว่า แนะนำได้นะครับในเรื่องของการเอาไปใช้งานเนี่ยว่าเหมาะแบบไหนนะครับบางคนอย่างที่บอกไปซื้อผิดไปปุ๊บมันใช้งานไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้เราก็ต้องเอามาเปลี่ยนแล้วตัวหนึ่งก็ หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะมันเป็นของมิตซูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปั๊มแบบโนเนมทั่วไปก็ราคาไม่กี่บาท นะครับเราอาจจะเปลี่ยนได้บ่อยๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ย นะครับมันเป็นของมิตซูเลยก็คือ อ่าเรา มีพวกพวกนี้เราสามารถไป modify อะไรตรงไหนก็ได้คือมันมีใช้กันทั่วไปอยู่แล้วนะครับพวก พวกนี้เนี่ยมันใช้ใช้ดีใช้ทนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ ปั๊มของมิตซูตัวนี้นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมีนะครับ ไปรีวิวร่วมกับระบบที่เราใช้กับโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้นะครับผม ปั๊มที่จะใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ได้นะครับเราก็ต้องเลือกรุ่นเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปหยิบปั๊มมาตัวหนึ่งมาใช้กับโซลาร์เซลล์เลยอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับผม โซลาร์เซลล์นะครับบางครั้งเขาก็จะมีระบบ ดี ซี ของเขานะครับเป็นมอเตอร์ ดี ซี เลยอันนั้นก็ดี อีกอย่างหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ต้องมาแปลงนะครับผมแต่ก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปในยุคการใช้งานหรืออะไรพวกนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมี รีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวร่วมกับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์กันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นของลูกค้าที่เรา สั่งเข้ามารอส่งนั่นเองนะครับลูกค้าก็เตรียมส่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ แพ็คส่งนะครับรีวิวเสร็จก็จะมีการแพ็คส่งไปนะครับผม ด้านหลังตัวนี้ที่เราเห็นตัวนี้ก็จะเป็นตู้นะครับตู้ control ที่ใช้กับระบบแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็เดี๋ยวเราจะมีการไปรีวิวแล้วก็แนะนำนะครับจัดชุดให้บางครั้งเนี่ย ถ้าลูกค้าต้องการนะครับเอาไปใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีจัดชุดให้เลยก็คือปั๊มตัวนี้ตู้ตัวนี้แล้วก็แผงโซล่ากี่แผงอะไรพวกนี้เราจะมา มา match กันนะครับเอาให้มัน match กันแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะผมเราก็ออกแบบตัวนี้ให้ทั้งหมดลูกค้ายกไปปุ๊บเสียบสายอย่างเดียวใช้งานได้เลย นะครับสำหรับคนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับเรา ออกแบบระบบแผงให้แล้วก็ระบบตู้ control ตัวนี้เนี่ย นะครับ ให้ match กับตัวปั๊มไม่ว่าจะเป็นปั๊มรุ่นไหนอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถ match ได้เราต้องดูด้วยนะครับว่าปั๊มชนิดไหนที่สามารถที่จะใช้กับโซลาร์เซลล์ได้นะครับผมเราก็ต้องเอามา mix กันนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ นะครับเตรียมส่งลูกค้านั่นเองนะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าสนใจหรือว่าต้องการสอบถามเกี่ยวกับปั๊มนะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมเบอร์นี้ก็จะเป็นชื่อบริษัท เอ เอส พี ของเรานะครับผม นะครับโทรเข้ามาได้แล้วก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ปั๊มสามารถสั่งเข้ามาได้เราจะส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ โอเคครับสวัสดีครับ